หมด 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 หมด
คำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน บิว วราภรณ์นะคะ ตั้งสติก่อน ของที่บ้านหมดเยอะมาก เคยเห็นใช่ไหมตอนนี้ เต็มชั้น หายไปไหนไม่รู้ เพื่อนๆกดหนึ่งโบขโมย กดสองแม่ขโมย ก็ที่รู้กันค่ะ คนที่เป็นขโมยก็มักจะปากแข็ง เราก็ทำได้แค่เพียงไปซื้อใหม่
Speed ครับ speed ไวกว่านั้นลูกรีบมาเลี้ยวซ้ายจากซ้ายขึ้นสะพานลงเนินแซงมอไซค์แซงมอไซค์
ไปช้อปปิ้งก็จะอารมณ์ดีแบบนี้ วันนี้จะซื้อของลดราคาแล้วถ้าไม่ลดก็ไม่ได้เงินเราออกจากกระเป๋าตังค์เราไป บอกเลยผู้หญิงคนนี้มีความเยอะ อู้ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โจทย์ของวันนี้ของเราก็คือโปรโมชั่น สามสิบ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาในช่วงเนี้ยเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยเขาลดสูงสุด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เลือกไม่ถูกเลือกเยอะไปหมดเลยอะเดี๋ยวอย่างแรกคือช่วงเนี้ยบิวรู้สึกว่าแบบหน้าบิวอะมันแพ้ง่ายผิดปกติเพราะว่าเดี๋ยวนี้บิวเข้าในเมืองบ่อยอะแล้วแบบแถวบ้านบิวอะอยู่ในเขตสีแดงฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเมื่อคืนอะดูรีวิวตัวหนึ่งมาเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูอยู่ไหน เหลือกล่องสุดท้าย <laughs> เป็นตัวดังของเขาเลย เพราะว่าจริงๆอะเมื่อคืนอะอย่างที่บอกว่าอ่านรีวิวมาใช่ป่ะคือช่วงเนี้ยแบบฝุ่นมลภาวะเยอะมากๆเลยยิ่งแบบ PM สองจุดห้า คือเป็นฝุ่นที่แบบเป็นขนาดไมโครที่แบบสามารถเข้าซึมผ่านเข้าจมูกเราได้เลยเข้าปอดได้เลยคืออันตรายมากเลยนะเพื่อนๆก็ต้องแบบใส่แมสปิดปากแล้วอีกอย่างบิวรู้สึกว่าหน้าบิวแพ้ง่ายด้วยช่วงนี้ก็เลยแบบดูรีวิวแล้วก็เลยตามมาตรงกับเป้าหมายของเราลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันเก้าสิบ เหลือ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ตัวนี้คือ D Program Urban Damage Care Concentrate นะคะ จริงๆอ่ะเป็นของญี่ปุ่นแต่ว่าเขานำเข้ามาที่ไทยแล้วคือแบบดีใจมากตัวนี้เขาก็จะช่วยแบบทำให้ผิวเราอ่ะที่แบบว่าระคายเคืองหรือว่าผิวที่อ่อนแอบอบบางอ่ะทำให้ผิวดีขึ้นพวกรอยแดงต่างๆอ่ะจะช่วยแบบบรรเทาให้ผิวดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นมีเทคโนโลยี Aller Defense Technology ด้วยนะก็คือตัวนี้จะช่วยปกป้องมลภาวะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยคือกลีเซอรีนก็คือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองอีกทีนึงนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าบิวรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะแบบ work กับบิวมาก แล้วก็ราคาก็แบบ เฮ้ย เจ็ดร้อยหกสิบ เดินเข้าร้านมาไม่ต้องหาให้เมื่อย อยู่ตรงนี้ลายแทงคิดเดินหาแบบเดินหาให้เมื่อยเลยอะนี่เห็นป่ะเขาจะมีบอกอะไรลดบ้าง สำเนาถูกต้อง เวลาบิวแบบจะเลือกของหรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่บิวจะดูแบบสรรพคุณตรงข้างหลังเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแบบเหมาะกับเราไหม Daily ยู วี Protection Whitening Facial Milk เป็นเนื้อน้ำนม ตัวนี้ก็จะแบบกันแดดกันสำหรับผิวหน้ารังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ผ่านนะคะ เพราะว่าบิวอะชอบกันแดดที่แบบมี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วย เพราะว่าแดดเมืองไทยอะแรงมากแล้วช่วงเนี้ยฝุ่นมากับแดด จริงๆเราบำรุงตอนกลางคืนอะยังไม่สำคัญเท่าบำรุงตอนกลางวันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทากันแดดอะแดดอะคือตัวทำลายทุกอย่างของหน้าเราริ้วรอยความดำกระฝ้ามาหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยต้องทากันแดดเยอะๆนะย้ำทุกคลิปเลยทากันแดดอะสำคัญมาก แล้วยิ่งกันแดดลดราคาเนี่ยนะใส่ลงไป อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่บิวเคยได้ยินมานานแต่ว่ายังไม่เคยใช้เลยเป็นของมิซูมิก็คือเขาจะดังเรื่องเรื่องครีมกันแดดใช่ปะบางเบาแล้วซึมง่ายใช้ดีมากแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น cleansing water ของเขาแล้วคือบิวชอบตรงที่ว่าไม่มีแบบแอลกอฮอล์ด้วยอะล้างเครื่องสำอางได้กันน้ำได้ด้วยตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาอะ smooth water ก็คือหมายความว่าเวลาเราล้างหน้าแล้วเราใช้สำลีอย่างนั้นมันก็จะบาดผิวใช่ปะแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นสูตรที่แบบว่าช่วยลดการระคายเคืองผิวให้รู้สึกแบบนุ่มลื่นเช็ดแล้วก็แบบ smooth ขึ้นอะไรแบบนี้ว่ามี double micellar คือ micellar เดี๋ยวนี้ดังมากเลยนะมีทั้งยาสระผมผสม micellar พวก cleansing water ส่วนใหญ่ก็จะมี micellar ก็คือตัวที่แบบดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีมากออกจากผิวของเราเขาก็จะเขียนเลยว่าแบบไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสีสังเคราะห์ เกิดมาเพื่อเรา ไปต่อ ผู้หญิงอะขาดมาสก์ไม่ได้ น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็น Watsons Intense Care เอช เอ Mask with Snail นะคะ จะเป็นสารสกัดจาก snail เลยก็คือเป็นเมือกหอยทาก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวให้ดูฉ่ำ glow ให้มีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะ ส่วนผสมหลักเลยนะ ก็จะมี Jeju Water นะคะ ตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มี Snail Intense Care แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เอช เอ Moisturizer ก็คือจะเติมความชุ่มชื้น ก็คือเน้นเรื่องความชุ่มชื้นเลย แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น Tencel Tencel ตัวนี้เนี่ยคืออะไรวะ Tencel อ่ะเป็นไฟเบอร์เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในแผ่นมาร์กก็คือจะช่วยให้แผ่นมาร์กของเราอ่ะนุ่มขึ้น พอมันนุ่มขึ้นใช่ป่ะมันก็จะแบบบางเบาแนบไปกับผิวเลยทีเนี้ยเนี่ย essence ที่อยู่ในมาร์กอะก็จะแบบบำรุงได้อย่างดีขึ้นทั่วใบหน้าของเราเลย ปริมาณเขาอะเยอะมาก ยี่สิบเอ็ดมิลลิลิตรเลยตัวเนี้ยก็สมมติว่าแบบเออถ้าใครมาร์กแล้วอะมันจะเหลือแน่นอน เราก็ไหลมาที่คอได้บำรุงคอไปด้วยคอจะได้ไม่เหี่ยวเขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้แบบฉ่ำ glow มากใครที่ดูซีรีส์ดึกเล่นเกมดึกผิวขาดน้ำต้องจัดเลยนะคะตัวนี้แล้วคืออันนี้เป็นตัวใหม่ของเขาเลยแต่ว่าตัวใหม่ยังไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นนะคะถ้าเป็นตัวอื่นจะหนึ่งแถมหนึ่ง สี่สิบเก้าบาทเองอันเนี้ยซองละจัดไปเลยค่ะสามซองสี่ซอง ไปต่อค่ะเงินจะหมดแล้วเร็วๆ เจอพี่ก้อยรัชวี พี่ก้อยถามว่าวิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูนวิ่งวิ่งกับพี่ตูนบิวอะกำลังหาอะโลเวราเจลอยู่เพราะว่าเวลาแบบตอนนอนใช่ไหมบิวชอบทาแต่หน้าให้ชุ่มชื้นอะตอนเนี้ยเริ่มมาหันใส่ใจผิวตัวบ้างแล้วแบบถ้าอาบน้ำเสร็จอะอย่าเกินห้านาทีนะทุกคนพอกไปเลยอะทั้งตัวเลย อันนี้ก็เป็นแบบเป็นอะโลเวราเจลแล้วตัวเนี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก สองร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ตัวนี้เขาแบบเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะ ไม่มีพาราเบน ไม่มี oil ไม่ใส่สี เขาจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยเฉพาะเลยอะคือบิวอะเคยใช้แล้วแล้วแบบรู้สึกแบบมันชุ่มมากแบบมันเป็นแบบเนื้อเจลอะเจลว่านหางจระเข้แล้วแบบชุ่มเลยแล้วเวลาแบบโดนน้ำร้อนลวกหรือว่าโดนอะไรร้อนๆที่หนีบผมอะบิวก็จะแบบโบกทับลงไปเลยช่วยได้จริงๆนะเพราะว่าเนื้อเจลมีความเย็นตลอดเวลา คล้ายๆแบบเป็นยาสามัญประจำบ้านมีสามสูตร มีว่านหางจระเข้นี่เป็นแบบแตงกวาก็มีแต่ว่าบิวอะไม่ค่อยชอบกินแตงกวาบิวขอเลือกเป็นอะโลเวล่าละกันนะคะ คือตัวเนี้ยกลิ่นหอมมาก จริงๆ จัดไปค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาน่ารักเหมือนพี่ก้อยเลยอะช้อปปิ้งเสร็จแล้ว คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเอามาซื้อของหลังจากหักส่วนลดแล้วอะครบ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจะได้คูปองมาลุ้นโชคอีกหนึ่งต่อ ก็คือเป็นกิจกรรม Treasure Hunt นะคะ อยากได้อะไรเลือกเลยนี่ รางวัลใหญ่ของเขาอะเป็นรถสกูตเตอร์เวสป้าเลยนะเป๊กเลย แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นามสกุล หยอดไปเลยค่ะข้างหน้า ใครที่เป็นสมาชิกบัตร Watsons ก็จะได้ลุ้นโชคสองเท่าไปเลย สุดยอดไปเลยอะเพื่อนขอไปเขียนชื่อที่อยู่แป๊บนะไปค่ะ